มินแลนด์ Channel
สวัสดีค่ะ ช่อง Fans niyai นะคะ ก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ มินจังก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเลย เข้าสู่ช่อง Fans niyai นะคะ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 298 แล้วนั่นเองนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ยอด donate มากๆเลยนะคะ จากเมื่อวานนะอาจารย์คุณพี่ชานรงค์นะคะ บอกว่าวันนี้ขอตอนใหม่หลายๆตอนได้ไหมครับนะคะบอกพร้อมกับ น้องศักดานะคะ บอกว่าขอซุปเปอร์ก็จีนตอนต่อไปด้วยครับ ผมอายุน้อยกว่านะครับ เพราะว่าต้องถึงกับต้องส่งมาบอกเลยนะคะ ว่าอายุน้อยกว่าเพราะว่าปกติมินเรียกพี่หมดเลยใช่ไหมคะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ยังคงแบบเสียงแหบๆนิดนึงเนาะเพราะว่าไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะคะ ก็ฝนก็ไม่ได้ตกนะคะช่วงนี้แค่แบบว่ามีอากาศครึ้มๆเฉยๆแต่ว่าเหมือนจะเจ็บๆคอนิดนึงนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเหมือนกันนะคะเสียงก็แปลกๆนิดนึงเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะสำหรับตอนนี้เป็นตอนที่ 890 แล้วนะคะ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านของมิ้นจัง ยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันต่อได้เลยนะคะ กับหานเซินใน God Sanctuary เขต 3 นะคะ ก็เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยนะคะ หานเซินเดินไปที่ริมแม่น้ำเพื่อบังหน้า แต่จริงๆแล้วเขาต้องการที่จะทดลองอะไรบางอย่าง เขายังเหลือหยดน้ำไว้ใช้2หยด แต่ดูจากสภาพแล้วหยดน้ำหยดแรกน่าจะช่วยให้ต้นไม้อยู่ต่อได้แค่2วันเท่านั้น แม้จะใช้อีก2หยดที่เหลือช่วย ก็อาจจะยังไม่เพียงพอสำหรับระยะยาว หานเซินต้องการไปดูรอบๆเพื่อหาต้นไม้จีโนต้นอื่น และดูว่าคริสตัลสีดำจะดูดพลังชีวิตของพวกมันได้หรือเปล่า ต้นไม้จีโนที่อยู่ในพื้นที่รอบๆเมืองนั้นมีเจ้าของหมดแล้ว ดังนั้นเขาไม่สามารถใช้พวกมันได้ แต่ชวีรานซีบอกว่ามีแม่น้ำที่มีชื่อว่าแม่น้ำเกล็ดหยก ซึ่งมันตั้งอยู่ที่ไหนสักแห่งภายในป่าขวากหนาม ที่บริเวณแม่น้ำนั้นจะต้องมีพืชจีโนเติบโตอยู่อย่างแน่นอน ถึงจะพูดแบบนั้นแต่พวกมันก็เป็นแค่พืชจีโนระดับธรรมดา พวกมันเป็นพืชจีโนระดับต่ำสุด แถมยังไม่ค่อยออกผล เลยไม่มีใครมาดูแล ดังนั้นถึงจะเอาพวกมันไปก็ไม่มีใครว่า หานเซินแกล้งทำทีท่าว่าจะมาตักน้ำที่แม่น้ำเพื่อที่เขาจะสามารถหาพืชจีโนที่อยู่ในป่าได้ หานเซินถือถังและเดินต่อไป เขายังคงบาดเจ็บอยู่ เขารู้ว่าต้องระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการใช้แรงมากจนเกินไป เขาจึงเรียกเจ้าเหมียวออกมาร่วมเดินทางไปด้วย เพียงไม่นานเขาก็มาถึงริมแม่น้ำเกล็ดหยก ซึ่งมันมีความกว้างถึง4เมตร และการไหลของน้ำนั้นก็ค่อนข้างช้า มีพืชอยู่มากมายรอบๆแม่น้ำ พวกมันส่วนใหญ่เป็นพืชตามธรรมชาติที่เห็นได้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งไม่ใช่พืชจีโน แม้หานเซินจะไม่แน่ใจว่าต้นไหนเป็นพืชจีโนบ้าง แต่เขาสามารถใช้ประสาทสัมผัสเพื่อแยกแยะต้นไม้ โดยดูจากพลังชีวิตของพวกมัน แม้จะเป็นพืชจีโนระดับต่ำที่สุด แต่มันก็มีพลังชีวิตมากกว่าพืชธรรมดาทั่วๆไป หานเซินเดินไปตามแม่น้ำพร้อมกับเหมียวที่อยู่ในร่างสัตว์เลี้ยง
เหมียว ถ้าฉันรู้ว่ามันจะลำบากขนาดนี้นะ ฉันคงจะพาเจ้าหญิงหยินหยางมาด้วย ถึงพวกเธอจะไม่สามารถต่อสู้ใน God Sanctuary เขต3ได้ แต่อย่างน้อยๆ พวกเธอก็สามารถพูดคุยกับฉันได้ แถมพวกเธอยังสามารถนวดให้ฉันได้ด้วย
หานเซินพูดกับเหมียว เพราะเหมียวเป็นตัวเดียวที่เขาสามารถพูดด้วยได้ในตอนนี้ เหมียว เหมียวตอบหานเซินดูเหมือนว่ามันจะเห็นด้วยกับสิ่งที่หานเซินพูด หานเซินประหลาดใจกับการตอบกลับของเหมียว เขารู้สึกเหมือนกับว่าเหมียวนั้นฉลาดกว่าเดิม ก่อนหน้านี้เขาไม่เคยได้รับการตอบกลับเลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่เหมียวนั้นมาจาก God Sanctuary เขตหนึ่ง ดังนั้นความแข็งแกร่งและความฉลาดของมันจึงถูกจำกัดอยู่มาก เหตุผลที่หานเซินพามันมาด้วยไม่ใช่เพราะว่ามันแข็งแกร่งหรือฉลาด แต่เพราะว่ามันนั้นอยู่กับเขามานานมากแล้ว และเขาก็ผูกพันกับมันมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อเวลาผ่านพ้นไป เขาไม่สามารถที่จะทิ้งมันเอาไว้ข้างหลังได้ ไม่นานหานเซินก็สามารถหาพืชที่ดูแข็งแกร่งเป็นพิเศษเจอ เขานั่งลงเพื่อตรวจสอบมันใกล้ๆ มันดูเหมือนกับพวกพืชที่เติบโตใกล้ๆแม่น้ำ ใบหยักๆของมันงอกออกมาจากด้านบน รากของมันค่อนข้างสั้น ส่วนตรงกลางของมันมีดอกไม้สวยๆบานอยู่
นี่จะต้องเป็นพืชจีโนระดับธรรมดาแน่
หานเซินคิด ขณะที่ใช้นิ้วถูไปที่ใบของมัน หลังจากนั้นเขาก็มองคริสตัลสีดำที่อยู่ภายในจิต
คริสตัลสีดำแสดงปาฏิหาริย์ออกมาทีสิ ตอนนี้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับนายแล้วนะ ยังไงซะ นายก็เป็นคนทำให้ฉันตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้ ดังนั้นนายควรที่จะต้องช่วยฉันนะ
ขณะที่หานเซินกำลังภาวนา คริสตัลสีดำก็เคลื่อนไหวอีกครั้ง มันกลายเป็นหลุมดำและดูดพลังชีวิตของพืชจีโนเข้าไป เพียงแค่วินาทีเดียวพืชก็แห้งเหี่ยวทั้งต้น สภาพมันเหมือนกับว่ามันถูกถอนรากออกมา และถูกทิ้งให้ตากแดดติดต่อกันอยู่หลายวัน
ได้ผลจริงๆด้วย
หานเซินดีใจ ขณะที่ดูความเปลี่ยนแปลงของคริสตัลสีดำ เมื่อคริสตัลสีดำกลับมาเป็นปกติ มันก็คายหยดน้ำออกมาอีก แต่ไม่เหมือนกับครั้งก่อน หยดน้ำนี้เล็กกว่ามาก มันมีขนาดแค่1 ใน 3ของหยดอื่นๆ ซึ่งพลังงานของมันก็น้อยลงเหมือนกับขนาดของมัน แต่อย่างไรก็ตามหานเซินก็พอใจกับผลลัพธ์ที่ได้ ในตอนนี้มันไม่สำคัญว่าจะได้พลังงานมากน้อยแค่ไหน หานเซินก็หาพืชจีโนต่อไปด้วยอารมณ์ที่ร่าเริง เนื่องจากว่าไม่มี monster หรือสปิริตต้องการพืชพวกนี้ ดังนั้นเขาจะเอามันไปเท่าไหร่ก็ได้ หานเซินเดินไปกว่า3 ไมล์และเจอพืช5ต้น ทั้งหมดล้วนถูกคริสตัลสีดำดูดพลังชีวิตเข้าไป และผลิตหยดน้ำออกมา5หยด หยดน้ำแต่ละหยดนั้นมีขนาดที่แตกต่างกัน และหยดใหญ่ที่สุดที่เขาได้นั้น มีขนาดเพียงแค่ครึ่งเดียวของหยดน้ำที่เขาได้จากต้นดาบน้ำหมึก
แปลกแฮะ พลังชีวิตของพืชพวกนี้ก็ดูเหมือนๆกัน แล้วทำไมหยดน้ำที่ได้ถึงมีขนาดที่แตกต่างกันนะ
หานเซินรู้สึกแปลกใจ เวลาเพิ่งผ่านไปไม่นาน ดังนั้นหานเซินก็เลยหาพืชต่อไป เขาเดินไปอีกหลายเมตรและเจอเถาวัลย์อยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำ มันมีสีม่วงยาวประมาณ1 เมตร เมื่อลมพัดมา น้ำก็จะทำให้เถาวัลย์จมลงไป ลักษณะภายนอกของเถาวัลย์ไม่ได้มีอะไรพิเศษ แต่หานเซินสัมผัสได้ถึงพลังชีวิตของมัน มันแข็งแกร่งกว่าพืชทั้ง5ต้นที่เขาเจอ และมันก็ดูจะพิเศษกว่าด้วย
หรือว่ามันจะเป็นพืชจีโนระดับสามัญ
หานเซินรู้สึกตื่นเต้นกับการค้นพบในครั้งนี้ เมื่อเขาเข้าไปใกล้เถาวัลย์ อยู่ๆเหมียวก็เปลี่ยนเป็นโหมดต่อสู้ทันที มันร้องเหมียวไปทางแม่น้ำเหมือนกำลังเตือนถึงอันตราย หานเซินฟังคำเตือนและหยุดเดินเข้าไป หลังจากนั้นเขาก็จ้องไปที่เถาวัลย์ เนื่องจากเขาได้รับบาดเจ็บอยู่ ทำให้ประสาทสัมผัสของเขาอ่อนกว่าที่เคย แต่หลังจากที่เขาสังเกตดูอย่างระมัดระวัง เขาก็เห็นพลังชีวิตอีกดวงอยู่ใกล้ๆกับเถาวัลย์ ซึ่งมันแข็งแกร่งกว่ามอนสเตอร์ขั้นสุดยอดตัวไหนๆที่เขาเคยเจอใน God Sanctuary เขต2 หานเซินเห็นเงาใกล้ๆเถาวัลย์ มันมีขนาดพอๆกับกำปั้น ถ้าเขามองไม่ดี เขาก็เชื่อว่ามันเป็นเงาของเถาวัลย์เอง และหานเซินก็คิดว่ามันเป็นอะไรบางอย่างที่มีชีวิต และดูจากลักษณะของมันแล้ว มันเหมือนกับกบที่ซ่อนตัวอยู่ในโคลน แต่ระดับพลังชีวิตของมันก็ทำให้หานเซินต้องระวังตัว หานเซินเดินถอยออกไปอย่างช้าๆ ถ้าเขาไม่ได้บาดเจ็บอยู่แล้วก็ เขาก็คงจะเดินเข้าไปด้วยความยินดี และฆ่าคางคกตัวนั้นซะ จากนั้นก็เก็บเถาวัลย์มาแบบสบายๆ แต่ตอนนี้เขาไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้ แต่เมื่อเขาหายดีแล้วล่ะก็ เขาตั้งใจจะกลับมาฆ่ามันอีกที โชคดีที่ดูเหมือนคางคกจะไม่สังเกตเห็นหานเซิน หานเซินถอยออกมาได้อย่างไม่มีปัญหาอะไร หลังจากตักน้ำใส่ถังเสร็จแล้วเขาก็เดินกลับบ้าน เมื่อชูหมิงเห็นหานเซินขี่หลังเหมียวอยู่ เขาก็ถามด้วยความประหลาดใจ
แกมีวิญญาณอสูรสัตว์เลี้ยงงั้นเหรอ มันอยู่ระดับไหนอะ ระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์ของ God Sanctuary เขตหนึ่งน่ะ
หานเซินตอบ
พามันมาด้วยจะมีประโยชน์อะไรกันเล่า แกน่าจะเดินได้เร็วกว่าเจ้าตัวไร้ประโยชน์นี่ด้วยซ้ำไป
ชูหมิงอุทานออกมา
ตอนนี้ฉันยังบาดเจ็บอยู่ นายจำไม่ได้เหรอ ที่ฉันขี่มันก็เพราะอาการบาดเจ็บน่ะ
หานเซินลงมาจากตัวเหมียวและรับถังน้ำที่เหมียวคาบอยู่ หลังจากนั้นเขาก็เดินเข้าไปหาต้นไม้ และเทน้ำลงไปที่รากของต้นไม้ หานเซินแอบหยดน้ำพลังชีวิตลงไปที่รากของมันหนึ่งหยด ต้นโลหิตมังกรดูดซับมันเข้าไปอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นหานเซินก็วางถังน้ำและเดินกลับเข้าไปในบ้านเพื่อพักผ่อน แค่เนี้ย ชูหมิงพูดด้วยความช็อกและความโมโห
ใช่ แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วล่ะ
หานเซินพยักหน้า แกเทแค่น้ำลงไปที่พื้นดินแล้วแกจะบอกฉันว่าเท่านี้ก็เพียงพอแล้วงั้นเหรอ หลังจากที่แกออกไปตั้งนานเนี่ยนะ ชูหมิงไม่อยากที่จะเชื่อในสิ่งที่เขาได้ยิน
แล้วนายคิดว่าฉันจะทำอะไรล่ะ
หานเซินยิ้ม ชูหมิงโมโหขึ้นมาทันทีและเขาพูด ฉันน่ะรู้อยู่แล้วว่าไม่ควรจะไปเชื่อหรือคาดหวังว่าแกจะสามารถช่วยพวกเราได้ แล้วต้นไม้นี้ได้ปัญญาอ่อนมาก น้ำแค่นั้นน่ะจะไปช่วยอะไรได้ล่ะ
ฉันก็ไม่รู้สินะ บางทีมันอาจจะเป็นประโยชน์ก็ได้ และช่วยให้ต้นไม้กลับมามีอีกชีวิตอีกครั้งน่ะ
หานเซินยังคงเดินไปที่บ้าน ชูหมิงไม่อยากปล่อยเรื่องนี้ไปง่ายๆ เขาโกรธจนลุกเป็นไฟ เขาหันมาหาชวีหลานซีและพูด ไอ้เวนี่มันจะล้อเล่นกับพวกเราอะ แม้แต่เด็ก3 ขวบก็สามารถเทน้ำลงไปบนรากของต้นไม้ได้ ไม่เห็นต้องให้มันเป็นคนทำเลย เขายังบาดเจ็บอยู่นะ อย่าใช้งานเขาหนักเกินไปสิ ให้เวลาเขาก่อน ชวีหลานซีไม่ได้ผิดหวังมากเหมือนกับชูหมิง เพราะว่าเธอไม่ได้คาดหวังอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้ว มีแค่ชูหมิงคนเดียวที่ยังคงโกรธ แต่เขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ถึงเขาอยากที่จะลงมือสั่งสอนหานเซิน แต่ทำไปมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา หลังจากที่เทน้ำใส่รากของต้นไม้ หานเซินก็ได้ทำทุกอย่างที่ได้ทำสำหรับวันนี้แล้ว เขามีแผนจะมาเช็คพลังชีวิตของต้นไม้ในวันถัดไป ถ้าต้นโลหิตมังกรสามารถดูดซับหยดน้ำได้วันละ1หยด มันก็หมายความว่าเขาจะต้องหาพืชพวกนี้อีกมาก หานเซินนอนลงบนเตียงและฝึกวิชาโลหิตชีพจร โดยหวังจะให้อาการบาดเจ็บหายดีให้เร็วที่สุด เหมียวเข้าไปใกล้ผลน้ำเต้าอยู่บ่อยๆ เหมือนมันจะเจอสิ่งของอันใหม่ที่มันสนใจ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับผลน้ำเต้าเลย ตั้งแต่ที่หานเซินมาถึงก็อดแซงชัวรี่เขต3 นอกจากการเต้นของหัวใจแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปเลย เมื่อหานเซินไม่มีอะไรทำและรู้สึกเบื่อ เขาก็จะมาเล่นกับผลน้ำเต้า โดยหวังที่จะได้อาวุธที่อยู่ข้างใน เขาพยายามลองอยู่หลายวิธีแต่ก็ไม่มีวิธีไหนสำเร็จเลย วันต่อมาหานเซินตื่นขึ้นมาเพราะว่าเสียงตะโกนของชูหมิงอีกครั้ง ดูเหมือนว่ามันจะกลายเป็นกิจวัตรประจำวันของเขาไปซะแล้ว เป็นไปได้ยังไงเนี่ย ชูหมิงตะโกนออกมาด้วยความช็อกและไม่อยากจะเชื่อ แต่ร่างกายของเขาแข็งทื่อไม่ต่างจากรูปปั้น ขณะที่จ้องมองต้นไม้ที่อยู่ในสวน ครั้งนี้อะไรอีกล่ะ ชุยรานซี่เดินออกมาจากบ้าน และหลังจากนั้นเธอก็แข็งทื่อไป เมื่อเธอมองไปเห็นต้นไม้ พวกเขานั้นช็อกยิ่งกว่าตอนที่เห็นต้นไม้มีใบงอกออกมาในครั้งแรกซะอีก
คราวนี้จะเอาอะไรจากฉันอีกล่ะ
หานเซินถามพร้อมกับเดินออกมาจากบ้าน นายทำให้ต้นโลหิตมังกรกลับมามีชีวิตชีวาแบบนี้ได้ยังไงกัน ชูหมิงชี้ไปที่ต้นไม้ในขณะที่พูด หานเซินมองไปที่ต้นไม้ ซึ่งแม้แต่ตัวเขาเองก็ประหลาดใจกับสิ่งที่เห็น กิ่งของต้นไม้เต็มไปด้วยใบไม้สีแดงที่มีชีวิตชีวา มันดูงดงามมากราวกับต้นเมเปิล เพียงชั่วข้ามคืน ต้นไม้เติบโตราวกับว่ามันได้รับสารอาหารอย่างเหมาะสมในทุกๆวัน ติดต่อกันมาเป็นเวลาหลายเดือน
มันโตเร็วขนาดนี้เลยเหรอ
หานเซินไม่ได้คาดคิดว่าต้นไม้จะโตเร็วขนาดนี้ ถ้าเขารู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ เขาก็คงจะไม่ใช้หยดน้ำทั้งหยด เพราะการที่อยู่ๆต้นไม้ก็โตและมีชีวิตชีวาแบบกระทันหัน มันดูผิดสังเกตจนเกินไป เขาอาจจะถูกสงสัยได้ ซานมู่ นายทำอะไรลงไปงั้นเหรอ ทำไมต้นไม้น่ะถึงได้โตเร็วแบบนั้นกันล่ะ ชวีหลานซีถามหานเซินอย่างสุภาพ เธอรู้สึกประหลาดใจอย่างมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น
เธอก็เห็นสิ่งที่ฉันทำไม่ใช่เหรอ ฉันก็แค่ตักน้ำมาหนึ่งถัง แล้วก็เทมันลงไปที่รากของต้นไม้ ฉันไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นเลย
ในขณะที่หานเซินกำลังหาข้ออ้าง เขาก็สาบานกับตัวเองว่าจะไม่ใช้หยดน้ำทีเดียวทั้งหยดอีก
แต่นั่นมันก็แค่น้ำจากแม่น้ำนะ ไม่มีทางที่มันจะเปลี่ยนต้นไม้แบบนี้ได้ บอกฉันมา นายทำอะไรลงไป
ความดีใจของชูหมิงเริ่มที่จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นความรำคาญ เขาถามหานเซินด้วยโทนเสียงที่กวนประสาท
จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามแต่ฉันก็ทำเพียงแค่เทน้ำลงไปหนึ่งถังจริงๆ
หานเซินพูดพร้อมกับยิ้มอย่างขมขื่น พวกเขาไม่ได้เชื่อในสิ่งที่หานเซินพูดทั้งหมด แต่พวกเขารู้สึกว่าควรที่จะเชื่อมัน ก็เพราะว่าพวกเขาเห็นหานเซินเทน้ำลงไปที่ต้นไม้จริงๆ และหลังจากนั้นหานเซินก็เข้าไปในบ้านไม่ได้ออกมาอีกเลย นอกจากนั้นหานเซินยังได้รับบาดเจ็บแล้วก็ไม่มีเงิน แม้หานเซินจะซื้อเลือดของมอนสเตอร์มาได้ พวกเขาก็น่าจะเห็นมัน แม้เรื่องนี้จะผิดสังเกตมากแต่จากที่พวกเขารู้นั้นหานเซินแค่เทน้ำหนึ่งถังลงไปที่รากของต้นไม้จริงๆ และหลังจากนั้นด้วยเหตุผลบางอย่าง ต้นโลหิตมังกรก็ฟื้นฟูกลับมาอย่างรวดเร็ว
แต่ฉันรู้ว่าน้ำจากแม่น้ำสามารถทำแบบนี้ได้นะ ฉันคงจะทำแบบนี้บ้างตั้งแต่หลายปีก่อนแล้วล่ะ
ชูหมิงพูด เขารู้สึกว่าตัวเองพลาดอะไรไป ซานมู่ นายเป็นนักพฤกษศาสตร์เหรอ ชวีหลานซีถามหานเซิน
ฉันบอกเธอแล้วว่าฉันแค่เรียนวิธีบางอย่างมาจากศาสตราจารย์ซุนเท่านั้น ฉันเองก็ประหลาดใจที่มันได้ผลดีขนาดนี้น่ะ
หานเซินยิ้มให้กับเธอ ขณะที่พวกเขากำลังคุยกันอยู่ ชูหมิงก็หยิบถังแล้ววิ่งออกไป
นั่นนายจะไปไหนน่ะ
หานเซินหยุดชูหมิงอย่างรวดเร็ว
ฉันก็จะออกไปที่แม่น้ำและตักน้ำมาสิถ้าฉันทำแบบนั้นเราจะสามารถทำให้มันเติบโตได้เร็วขึ้นไปอีก
ชูหมิงตอบกลับมาด้วยความตื่นเต้น หานเซินหัวเราะออกมาและพูด
เพื่อน นายต้องเข้าใจนะว่าคุณภาพสำคัญกว่าปริมาณ ในบางครั้งน้อยๆก็ดีกว่านะ ถ้าเราเทน้ำลงไปที่รากของต้นไม้มากเกินไป ผลลัพธ์ที่ได้อาจจะแย่ลงก็ได้นะ
เมื่อชูหมิงได้ยินแบบนั้นเขาก็ปล่อยถังน้ำในทันที เขาวิ่งมาข้างหน้าหานเซินและพูด
ได้ได้ได้ จากนี้เป็นต้นไปนะ ฉันจะเชื่อฟังทุกสิ่งที่นายบอกทุกอย่างเลยล่ะ
หานเซินไปที่แม่น้ำคนเดียวทุกๆวัน เพื่อที่จะหาพืชจีโนที่อยู่ในป่า หานเซินสามารถเก็บได้บ้างในช่วงแรกๆ แต่หลังจากที่เก็บติดต่อกันหลายวันจำนวนที่เขาสามารถหาได้ก็ลดลงเรื่อยๆ หานเซินขี่โกลเด้นโกเลอร์ออกไปหลายสิบไมล์โดยไปทั้งสองฝั่งแม่น้ำ แต่มันก็ช่วยอะไรได้ไม่มาก จำนวนที่หาได้ก็ยังคงน้อยลงเรื่อยๆ ใน 40 ไมล์ที่เดินทางไป หานเซินสามารถหาพืชจีโนได้ทั้งหมด 41 ต้น ถ้าไม่นับเถาวัลย์สีม่วงที่คางคกเฝ้าอยู่ รวมทั้งหมดแล้วเขาได้หยดน้ำ 40 หยด หานเซินยังไม่สามารถคิดแผนที่จะเก็บเถาวัลย์โดยไม่ให้คางคกสังเกตเห็นได้ ทุกครั้งที่เขาเดินทางผ่านเถาวัลย์ไป คางคกก็ยังคงอยู่ตรงนั้น และบางครั้งมันก็จะกระโดดไปมาซึ่งค่อนข้างจะน่ากลัว ร่างกายของคางคกนั้นทั้งหยาบและก็ขรุขระ ตัวของมันเป็นสีเหลือง และขนาดตัวของมันก็พอๆกับลูกฟุตบอล หานเซินเคยเห็นคางคกปล่อยเลือดที่มีพิษออกมาครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นคางคกก็ให้เลือดของมันไหลลงไปที่รากของเถาวัลย์ และหลายวันต่อมา หานเซินก็สังเกตเห็นว่าเถาวัลย์มีดอกไม้สีม่วงหลายดอกงอกงามออกมา นั่นหมายความว่ามันมีโอกาสที่จะออกผลจีโน ซึ่งดูแล้วมันไม่ใช่พืชจีโนธรรมดาธรรมดา
ไม่รู้ว่ามันต้องใช้เวลานานขนาดไหน กว่าที่ผลของมันจะสุก แต่หวังว่าเมื่อตอนที่ผลของมันสุกอาการบาดเจ็บของเราจะหายดีแล้วนะ
หานเซินคิดอยู่ในใจ ตั้งแต่ที่หานเซินได้แสดงความสามารถในการใช้น้ำจากแม่น้ำชุบชีวิตต้นไม้ได้ ชูหมิงก็ปฏิบัติกับหานเซินเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เขาเชื่อฟังทุกอย่างที่หานเซินบอก หลังจากการเจริญเติบโตอย่างฉับพลันในครั้งแรก หานเซินก็ไม่กล้าที่จะใช้หยดน้ำทีเดียวทั้งหยดกับต้นไม้อีก เขาคิดว่ามันมากเกินไป เมื่อให้หยดน้ำกับมันทั้งหยด มันจะเติบโตในชั่วข้ามคืนพอๆกับต้นไม้ที่ดูแลอย่างดีเป็นเวลาหลายเดือน ซึ่งมันก็ดูผิดสังเกตจนเกินไป และถ้าเขาทำแบบนั้นอีกครั้ง คำถามที่เขาจะได้รับคงไม่จบไม่สิ้นแน่ๆ หลังจากคำนวณขนาดของหยดน้ำที่เขาหยดไปในตอนแรก หานเซินก็สามารถที่จะกะพลังชีวิตที่ต้องให้กับต้นไม้ได้ และแบ่งขนาดหยดน้ำให้เป็นขนาดที่เหมาะสมที่สุด เมื่อเขาพร้อมที่จะให้หยดน้ำกับต้นไม้แล้ว เขาก็จะผสมมันลงไปในถัง แม้ต้นไม้จะไม่ได้เติบโตอย่างฉับพลัน จนทำให้เขาตกใจเหมือนกับคืนแรก แต่มันก็เติบโตอย่างแข็งแรงแล้วก็มั่นคง หลังจากดูแลต้นโลหิตมังกรอยู่หลายวัน หานเซินก็สามารถคาดเดาได้ว่าหยดน้ำหนึ่งหยดจากพืชจีโนที่เขาได้มาจะเทียบเท่ากับพลังชีวิต1ปีของมัน ถ้าต้นโลหิตมังกรนั้นดูดซับหยดน้ำเข้าไปหนึ่งหยด ก็จะทำให้มันเติบโตเร็วขึ้นไปอีก1ปี ขนาดของหยดน้ำที่หานเซินเก็บมาได้นั้นมีขนาดแตกต่างกัน พลังชีวิตที่พวกมันให้อาจจะไม่เป็นและไม่เท่ากันทุกหยด บางหยดก็อาจจะมีค่าพลังชีวิตไม่ถึง1ปี หลังจากนั้นหานเซินก็เรียนรู้ว่าขนาดของหยดน้ำขึ้นอยู่กับว่าพืชต้นนั้นเติบโตมานานแค่ไหนแล้ว ขนาดของหยดน้ำแสดงให้เห็นถึงอายุขัยของพืช ไม่ใช่พลังชีวิตของพวกมัน แต่ยังไงก็ตามมันก็ขึ้นอยู่กับวงจรชีวิตตามธรรมชาติของมันด้วย พลังชีวิตที่พวกมันจะผลิตออกมาได้นั้นมีขีดจำกัด อย่างเช่น ต้นดาบน้ำหมึกที่ต้องใช้เวลา3ปีในการปลูก เพื่อที่จะเก็บเกี่ยว มันจะสามารถให้หยดน้ำได้แค่3หยดเท่านั้น ถึงแม้จะเติบโตไปอีก10ปี มันก็จะให้หยดน้ำแค่3หยดอยู่ดี หยดน้ำที่ถูกผลิตขึ้นโดยคริสตัลสีดำ พวกมันจะให้พลังงานที่กักเก็บเอาไว้ อายุขัยของต้นไม้มีผลต่อความบริสุทธิ์ของมัน แต่ถ้าพืชเพิ่งปลูกขึ้นมา และยังโตไม่เต็มที่ เมื่อดูดพลังชีวิตของมันก็จะได้แค่น้ำครึ่งหยดเท่านั้น แม้ทฤษฎีดูเหมือนจะมีระบบดี แต่พวกมันก็แค่การคาดเดาของหานเซินเท่านั้นเอง ไม่ใช่ข้อเท็จจริงตามหลักวิทยาศาสตร์ แต่หลักฐานก็ดูเหมือนจะสนับสนุนความคิดของเขา ซึ่งมันทำให้ความคิดของหานเซินดูแล้วน่าจะถูกต้อง การที่หยดน้ำแต่ละหยดไม่มีระดับของมันทำให้หานเซินรู้สึกดี แม้จะเป็นหยดน้ำจากพืชระดับธรรมดา ก็ยังสามารถทำให้ต้นไม้จีโนระดับกลายพันธุ์กลับมามีชีวิตได้อีกครั้ง มันช่างเป็นพลังที่น่ากลัว หานเซินสามารถดูดพลังชีวิตของต้นไม้อื่นๆ เพื่อเร่งให้ต้นไม้จีโนระดับกลายพันธุ์ที่ต้องใช้เวลาปลูกเป็นร้อยปี โตเร็วขึ้นได้ ด้วยวิธีนี้เขาสามารถที่จะปลูกต้นไม้จีโนระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์ได้ โดยที่ถ้าปลูกปกติอาจจะใช้เวลาถึงพันปีในการปลูก หานเซินเชื่อว่าเขาไม่สามารถให้คนอื่นรู้เรื่องนี้ได้ ถ้าคนอื่นๆรู้ความสามารถของเขา สปิริตระดับราชันจะต้องหาตัวเขาแน่ เพื่อที่จะนำเขาไปเป็นคนสวน หยดน้ำดูเหมือนจะใช้กับสัตว์เลี้ยงและสัตว์ขี่ได้ด้วย เหมียวและโกลเด้นโกลเลอร์ที่ได้รับน้ำเข้าไปเล็กน้อย ตอนนี้ดูเหมือนพวกมันจะเปลี่ยนไป แต่ว่าเนื่องจากพวกมันไม่สามารถดื่มหยดน้ำเข้าไปมากได้ หานเซินก็ไม่สามารถรู้ได้ถึงประสิทธิภาพที่แท้จริงของหยดน้ำพวกนี้ได้ โชคร้ายที่วิญญาณอสูรราชามดปีศาจไม่สามารถดูดซับหยดน้ำได้ ซึ่งหานเซินก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงได้เป็นเช่นนั้น เขาคิดจะลองใช้หยดน้ำกับตัวเองดู เพื่อดูว่ามันจะช่วยอะไรเขาได้ไหม แต่สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจที่จะไม่ยอมลอง นั่นก็เพราะว่าหลังจากที่เขาสัมผัสกับหยดน้ำด้วยนิ้วมือแล้ว นิ้วของเขาก็เหี่ยว หลังจากนั้นเขาจึงไม่กล้าที่จะดื่มมันเข้าไป ครึ่งเดือนผ่านไปแต่นิ้วของเขาก็ยังไม่ฟื้นตัว ถ้าไม่ได้ดูอย่างละเอียดก็จะไม่สังเกตเห็นอะไร แต่เมื่อดูใกล้ๆ ก็จะสามารถเห็นรอยย่นได้อย่างชัดเจน ซึ่งหานเซินให้หยดน้ำกับต้นไม้อย่างพอเหมาะ เพื่อที่จะควบคุมความเร็วในการเติบโตของมัน ชวีดานซีและชูหมิงเองก็สงสัยอยู่เสมอ ว่าทำไมวิธีนี้ถึงได้ผลดีในบางครั้ง พวกเขาก็เลยแอบตามหานเซินไปที่แม่น้ำอย่างลับๆ แต่ทั้งหมดที่พวกเขาเห็นก็แค่หานเซินตักน้ำจากแม่น้ำเหมือนกับที่เขาบอก มันไม่ได้มีอะไรเป็นพิรุธให้เห็นเลย ในสายตาของพวกเขาหานเซินไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจากเทน้ำลงไปที่ต้นไม้ แถมบางครั้งหานเซินยังสั่งให้ชูหมิงเป็นคนไปตักน้ำ แต่ต้นไม้ก็ยังเติบโตเป็นอย่างดี ผ่านไปไม่นาน พวกเขาก็ล้มเลิกความพยายามที่จะสืบหาความจริง พวกเขาไม่สามารถคิดหาเหตุผลของการเจริญเติบโตของต้นไม้ได้ ดังนั้นพวกเขาจึงต้องล้มเลิกมันไป แต่แน่นอนว่าพวกเขาปิดเรื่องต้นโลหิตมังกรเอาไว้เป็นความลับต่อคนอื่นๆ ด้วยโลหิตมังกรนั้นไม่ได้เป็นของพวกเขาทีเดียว และถ้าสปิริตเกิดรู้ว่าต้นไม้จีโนระดับกลายพันธุ์เติบโตอยู่ที่สวนหลังบ้านของพวกเขาแล้วก็ สปิริตอาจจะมาเอามันไปก็ได้ ถ้าไม่เอามันไป สปิริตก็อาจจะสั่งให้พวกเขาดูแลต้นโลหิตมังกรให้ ในขณะที่สปิริตจะมาเอาผลผลิตของมันไปเมื่อมันโตเต็มที่แล้ว ดังนั้นพวกเขาก็เลยพยายามอย่างเต็มที่ที่จะเก็บเรื่องต้นโลหิตมังกรเอาไว้ให้เป็นความลับที่สุด โดยที่หานเซินไม่จำเป็นต้องบอกให้พวกเขาปิดเป็นความลับเลย หลังจากผ่านไปอีก1 เดือน หานเซินก็เริ่มดีขึ้นมากแล้ว เขาสามารถใช้ออร่าของศาสตร์ตงเสวียนและแสงศักดิ์สิทธิ์เพื่อที่จะรักษาตัวเอง หลังจากนั้นไม่กี่วันสภาพของเขาก็พร้อมเต็มที่
ถึงเวลาที่จะได้ฆ่าไอ้คางคกนั่นสักที
หานเซินตื่นเต้นเมื่อคิดว่าจะได้ฆ่ามัน จบไปแล้วนั่นเองนะคะกับตอนนี้น่าสงสารมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ขึ้นมาก็แซงชูรี่ K3 เนี่ย พลังอะไรหลายๆอย่างมันก็แบบเหมือนถูกปลดล็อกไปนะคะ ไม่สามารถที่จะใช้ได้นั่นเอง ก็ต้องค่อยๆปลดลงไปตามระดับนะคะ ตามเลเวลเนาะ ก็จบไปแล้วกับตอนนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับทุกการติดตามเลย ยังไงนะคะสำหรับ follower ใหม่นะคะ ก็อย่าลืมไปกดไลค์นะคะ กดถูกใจแฟนเพจนะคะ มิ้นจังกะละมังหม้อได้เลยนะคะ ในช่องทาง Facebook เนาะสำหรับคลิปนี้มิ้นจังต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ